สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแอดมินอยู่ที่ชั้น 2 นะคะของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรี ซึ่งชั้นนี้นะคะก็จะมีการจัดแสดงเกี่ยวกับหยกนะคะหยกจักรพรรดินะคะ อย่างเช่นด้านหลังเห็นไหมคะ จะเป็นหยกหัวผักกาดสวยงามมากเลยอะค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์นะคะว่า ในวันพรุ่งนี้นะคะวันพุธนะคะเวลา 6 โมงเย็นนะคะจะมีการไลฟ์สดนะคะให้ร่วมบุญข้าวสารอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเราจะทำการไลฟ์สดบ่อยหน่อยนะคะเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะใน ส่วนของโครงการบุญนิธินะคะก็อยากให้ประชาชนคนไทยนะคะ ได้เข้ามาร่วมบุญนะคะข้าวสารซึ่งทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดินก็จะมีพระของขวัญมอบให้นะคะพร้อมทั้งออกใบรับรอง ISO 9001 ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าเกิดท่านที่มีความศรัทธาในพระสมเด็จนะคะน่าเก็บไว้มากเลยค่ะโดยเฉพาะพระสมเด็จนะคะบางขุนพรหมนะคะซึ่งเดือนนี้นะคะยังเป็นโครงการบุญนิธิอยู่นะคะถ้าท่านร่วมบุญข้าวสารเพียง 20,000 บาทนะคะท่านก็จะได้รับพระของขวัญเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพร้อมทั้ง ออกใบรับรอง ISO 9001 ด้วยค่ะนะคะซึ่ง การออกใบรับรอง ISO 9001 มีมูลค่าถึง 50,000 บาทนะคะ อยากให้ทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมบุญเข้ามาชมไลฟ์สดกันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะวันพุธนะคะเราจะเริ่มเวลา 6 โมงเย็นนะคะแล้วก็ จะแจ้งข่าวสารล่วงหน้านะคะผ่าน YouTube นะคะผ่านเพจศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีนะคะก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาติดตามกันนะคะตอนนี้นะคะถ้าให้เลือกเก็บทองเก็บเพชรเก็บพระสมเด็จนะคะแอดมินจะเลือกเก็บพระสมเด็จอะค่ะเพราะว่า นับนานนับวันนะคะก็จะ หมดไป นะคะแต่ทองเพชรเราจะสามารถซื้อเก็บเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาร่วมบุญข้าวสารนะคะเพื่อเราจะได้นำปัจจัยไปซื้อข้าวสารและช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดนะคะ 19 นะคะจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก่อนที่ทุกท่านจะร่วมบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินอย่าลืมสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกก่อนนะคะแล้วก็แอดไลน์เข้ามานะคะเป็นไลน์กลุ่มท่านก็จะได้รับข่าวสารต่างๆที่ดีของศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินค่ะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะเริ่มเวลา 6 โมงเย็นนะคะมาชมกันเยอะๆนะคะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะบอกเพื่อนนะคะให้มาร่วมบุญกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจเยอะๆนะคะขอบพระคุณค่ะ ในการสร้างพระสมเด็จในองค์พระสมเด็จมีธาตุทั้งสามเป็นธาตุดิน น้ำ ไฟ ซึ่งขาดธาตุลมก็คือจิตวิญญาณเราลมปราณของเราก็จะครบธาตุทั้งสี่ เมื่อธาตุครบ องค์ประกอบครบ อานุภาพก็จะเกิด ถ้าท่านใดได้ครอบครองบูชาขึ้นคอติดตัว ก็จะเป็นมหามงคลกับชีวิตยิ่งนัก ในพระบารมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ